สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อจะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยเด้อค่ะ พี่น้องจะพามาทำแกงคั่วฟักใส่ไก่เนาะค่ะเป็นเมนูแกงกะทิค่ะ ส่วนผสมก็จะมีไก่ค่ะ เป็นสะโพกไก่ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเนาะค่ะ ก็จะมีฟักแก่ค่ะ พี่น้องหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะใบโหระพาค่ะพริกขี้หนูค่ะพริกโดดนะคะ แล้วก็พริกแกงคั่วค่ะ เป็นสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็จะมีกะทิด้วยค่ะพี่น้องนะคะเอาละค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่กะทิลงไปเลย เขาบอกว่าแกงคั่วเหย้าด้วยค่ะพี่น้องจะบ่ใส่กะทิเข้มข้นเกินไปด้วยค่ะ จะใส่ให้มันแบบใสๆหน่อยเพราะว่าจะบ่ค่อยมากะทิข้นเป็นใดค่ะพี่น้อง อันนี้คือกระทะมันห่อนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นใส่พริกแกงลงไปผัดกับกะทิให้หอมค่ะ สังเกตบางว่าเมนูแกงเผ็ดแกงขั่วที่ใส่กะทินี่โดนๆจะสิเฮ็ดเทื่อนึงนะคะพี่น้องจะบ่เฮ็ดบ่อยปานใดเนาะค่ะ แต่ที่นี่มีบักฟักมาแกงแต่ใส่ไก่แบบธรรมดาละค่ะพี่น้องก็อยากเฮ็ดแบบใส่กะทิให้พี่น้องเบิ่งค่ะ คือเก่าสไตล์เก่าค่ะมีใบมะกรูดนำด้วยค่ะอย่าลืมบอก นะคะผัดให้หอมเยอะแต่บ่ใส่น้ำมันด้วยค่ะ สังเกตดูว่าจะไม่ผัดน้ำมันนะคะ ผัดเป็นกะทิก่อนค่ะ เมนูนี้เด้อค่ะพี่น้องกินกับข้าวสวยฮ้อนๆหรือว่าสิเฮ็ดราดขนมจีนก็ได้เด้อค่ะ แล้วแต่เฮามักค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นเปิดไฟกลางเคี่ยวน้ำพริกให้หอมค่ะ อ่าเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องให้กะทิหอมแล้วก็แตกมันเนาะค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดเมนูอาหารยามใดค่ะพี่น้องคิดฮอดบ้านอาหารแบบนี้ค่ะลูกมักลูกไส้มักหลายค่ะ หลังจากกะทิเริ่มแตกมันค่ะ ใส่ไก่ลงไปขออนุญาตใส่มือหยุมด้วยค่ะพี่น้องอาจจะเบิ่งดูว่าเหมือนไม่สะอาดด้วยค่ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆแต่ว่าจะได้ห้องก็จะไปเฮ็ดให้มันสุกอยู่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ อีหยังที่เอามาปรุงให้สุกค่ะพี่น้องบางเทื่อย่าก็เอามือจับเลยนะคะเพราะว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวทุกมื้อทุกเว้นถุงมือเฮาใส่หลายมันก็เจ็บนะคะพี่น้องก็เลยบ่ค่อยได้ใส่ปานใดค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็รวนไก่ให้สุกเลย ค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ อันนี้เย้าอัดคลิปเนี่ยเย้าบ่ได้ใส่ไมค์ด้วยค่ะพี่น้อง บางเทื่อเสียงเบาเสียงคอยหรือว่าเสียงแห้งก็อยู่ที่เย้าเว้าด้วยค่ะ เพราะว่าบ่บ่ได้ใส่ไมค์เลยค่ะ ตอนนี้ เพราะว่าไมค์บ่ดีค่ะ ใส่ไปแล้วมันจะมีแต่เสียงซ่าๆเสียงจังใดบอกบ่ถูกค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาแบบ ไมค์โทรศัพท์เลยค่ะ ค่ะรวนไก่ให้สุกค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่กะทิ ลงไปค่ะ นะคะ ส่วนหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็ ใส่น้ำลงไป นะคะ อันนี้ให้กะเอาเองเด้อค่ะ แต่ผู้ใดมาความมั่นความเข้มข้นก็บ่ต้องเติมน้ำเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่า บ้านนี้เย้านี่จะบ่กินแบบว่ากะทิเข้มข้นเกินไปเนาะค่ะ มันมันแซ่บก็จริงอยู่แต่มันจะเฮ็ดให้เฮาอ้วนแห้งกว่าเก่าค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะเอาแค่พอประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะต้มไปเรื่อยๆให้ไก่สุกดีค่ะ พี่น้องค่อยมาปรุงรสกันอีกนะคะ พอไก่เริ่มสุกค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป พี่น้องอย่าลืมนะคะว่าน้ำพริกแกงเผ็ดเท่านี้ค่ะ แบบสำเร็จรูปนะคะพี่น้อง มันจะมีความเค็มอยู่ในตัวด้วยค่ะ พยายามจะใส่หลาย เวลาเขาปรุงแกงปรุงหยังค่ะ ใส่ให้ย่อๆให้โยโย่ไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าน้ำพริกแกงเผ็ดสำเร็จรูปนี่ บ่ว่าแกงเผ็ดแกงขั่วน้ำพริกแกงสำเร็จรูปนี่ค่ะพี่น้อง มันจะทำ เขาจะเฮ็ดเข้มไว้ก่อนเพื่อให้มันเก็บได้โดนนะคะ เดี๋ยวเคยเทื่อนึงค่ะพี่น้อง คิดว่าเอ่อ มันบ่เข้ม ใส่น้ำปลาใส่ผงปรุงรสใส่อิหยังเต็มที่เลยค่ะพี่น้อง ปรากฏว่าเข้มทีนี้ หลังจากนั้นใส่ฟักลงไปค่ะ ฟักนี่ก็บ่ต้องหั่นแบบคือเหย้าก็ได้เด้อค่ะ เอาหน่อยก็นี่แน่ก็ได้เด้อจ้ะ อันนี้เหย้าปักแบบใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำ เป็นคนมักบักฟักเด้อพี่น้อง เมนูบักฟักมักหลาย บ่ว่าสิแกงถั่วแกงเผ็ดหรือว่าจะเป็นแกงจืดนะคะ หรือว่าจะเอามานึ่งค่ะ แล้วก็ผัดใส่ไข่ก็แซ่บเลยค่ะบักฟักนี่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำลงอีกหน่อยนึงค่ะสบเติมกะทินะคะจะเติมน้ำ นะคะ จะเติมน้ำเพราะว่า ไม่อยากกินกะทิหลาย นี่ค่ะสำหรับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ชอบกะทิเข้มข้นนะคะน้ำไม่ต้องเติมเยอะก็ได้ค่ะให้เติมเมื่อกี้นี้ให้เปลี่ยนจากน้ำเป็นกะทินะคะพี่น้องรับรองว่ารสชาติแกงของเราจะมีความเข้มข้นอร่อยนะคะแต่ของเย้าดีต้องการให้มันแบบว่ากะทิบ่ต้องเยอะเพราะว่าบางเทื่อเรากินก็ข้าวปุ้นนะคะให้มันแบบจุงๆเนี่ยนะคะ พอฟักเริ่มสุกค่ะเยาก็จะใส่พริกโดดลงไปค่ะ นี่ค่ะเพิ่มความเผ็ดความแซ่บนะคะเพราะว่าน้ำพริกแกงเผ็ดสำเร็จรูปนะ มันจะบ่มีความเผ็ดนะคะพี่น้องเขาจะเอาเผ็ดหน่อยเยาก็เลยใส่พริกโดดเพื่อ จะได้มีรสชาติกลมกล่อมขึ้นมาคือต้องเผ็ดเนี่ยจะนิดนึงนะคะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ รอให้ฟักสุกคักๆมันค่ะ สังเกตง่ายๆค่ะพี่น้องถ้าบอกฟักเข้าสุกนะคะส่วนซักเบิ่งค่ะนี่ค่ะเริ่มแล้วค่ะพี่น้อง อีกจักหน่อยนึงค่ะ ให้บักฟักเข้าสุกคักๆค่ะพี่น้องแล้วค่อยใส่น้ำตาลลงไปเด้อค่ะถ้าใส่ตอนนี้ลงไปมันจะรัดฟักนะคะมันจะเฮ็ดให้ฟักเข้าบ่สุกตรงกลางค่ะมันจะเป็นแกนขาวๆนะคะพี่น้องพยายามให้ฟักเข้าสุก สุกเท่าที่เข้าต้องการนะคะผู้ใดมักแบบว่าพอกรุบๆกรอบๆก็จะซ้ำนี่เอาได้เลยค่ะนะคะแต่ยอดสมัครออกใสๆแน่ค่ะ นี่ค่ะต้มไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ชิมน้ำหน่อยนึงค่ะพี่น้องชิมน้ำแกงเบิ่งว่าเป็นยังไง ค่อนข้างสิอ่อนเข้มนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะหนึ่งช้อนเด้อค่ะพี่น้อง สองช้อนสามช้อนใส่ลงไปสามช้อนชาค่ะสำหรับพี่น้องที่ที่บ่กินหวานนะคะบ่ต้องใส่คือเหย้าเด้อค่ะปรับเอาให้ถูกปากเจ้าของอันนี้ให้เฮ็ดให้เบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆค่ะพี่น้องบ่ค่ะอยากเฮ็ดอยากกินตามนะคะเพราะว่าทุกคลิปเมนูที่เหย้าเฮ็ดลงไปนี่คือกินอีหลีบ่ได้เฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุมหรือว่าเฮ็ดให้เบิ่งแล้วกินบ่ได้นะคะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่เฮาว่าสิเฮ็ดจังไดให้มันถูกปากนะคะพี่น้อง ค่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบโหระพาค่ะ ใส่ลงไปค่ะ บางอย่างก็กินแซ่บเพื่อนๆอาจจะบ่แซ่บก็ได้เนาะค่ะอันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวนะคะ นี่ค่ะพอใส่ใบโหระพาลงไปค่ะให้ต้มให้เดือดให้ใบโหระพาสุกค่ะมันจะบ่เป็นแบบสไตล์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ให้โดนความร้อน เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงคั่วฟักใส่ไก่เนาะค่ะพี่น้องมาค่ะ เดี๋ยวจะไปตั้งหม้องแจ้งๆให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้องแกงคั่วฟักใส่ไก่ค่ะกำลังหอนๆข้วนห้วนๆค่ะ พี่น้องเป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะรสชาติเข้มข้นถึงใจแล้วค่ะ พี่น้องจะมีหวานมีเค็มเนาะค่ะนัวๆแต่ความมันนี่อย่าบ่เน้นปานใดเนาะค่ะอย่าใส่กะทิไม่เยอะแล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าบ่ให้มันเลี่ยนเนาะค่ะพี่น้องเอ่อจะหอมนะคะสำหรับเครื่องแกงถ้าเจ้าหอมแท้แน่นอนค่ะเพราะว่าย่าซื้อสำเร็จรูปมากนะคะ ใหม่ๆสดๆมันจะทำให้เครื่องแกงเราหอมค่ะ ใส่บะพริกโดดลงไปใส่โหระพาลงไปค่ะ พี่น้องนะคะนี่ค่ะ เมนูนี้กินกับข้าวสวยก็ได้นะคะเพราะพี่น้องจะเพิ่มไข่เจียวอีกสักจานหนึ่งก็อร่อยค่ะ หรือถ้าจะกินกับขนมจีนก็ได้นะคะพี่น้องเป็นแกงขั่วนะคะบ่แม่นแกงเผ็ดเลยค่ะนี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ การเฮ็ดบ่ยุ่งยากเลยนะคะเฮ็ดแกงกะทินะคะเฮ็ดง่ายเฮ็ดอาหารไทยนะคะพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดหอมๆลงไปค่ะ ส่วนบักฟักนะคะ พี่น้องหั่นให้ถูกปากเจ้าของนะคะ พี่น้องอาจจะเบิ่งว่ามันชิ้นใหญ่นะคะ แต่พวกเย้ากินกันจังซี่นะคะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะ พี่น้องมาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ พี่น้อง แกงคั่วฟักใส่ไก่หอมๆแซ่บๆจ้า